การที่มันดึงไม่ออกเราจะเพิ่งเชื่อว่ามันเป็นปลอกนะเราต้องเผื่ออย่างเดียวว่ามันอาจจะเป็นกระสุนก็ได้เพราะฉะนั้น ต้องทำกับมันด้วยความระมัดระวังเวลามันดึงไม่ออกปุ๊บ เราจะต้องทำลงเตี้ยๆกับพื้น นักเรียนทำแบบนี้นะใครที่จำไม่ได้เอาวิดีโอมาถ่ายไว้ ดึงไม่ออกปุ๊บเนี่ยเรายืนทำไม่ได้ทำไมต้องยืนทำไม่ได้ เราจะใช้เนี่ย เราต้องปลดแม็กออกไปก่อนนะปลดแม็กออกไปก่อนแล้วก็ เราจะจับแค่ตรงส่วนที่เป็นสไลด์นี่ เห็นไหม ศอกจะต้องวางบนเข่าอย่างนี้เพราะบางคนแรงจะไม่มี ดูเลยครับ ครูจะเอาอุ้งมือ ง่ามมือของครูตรงนี้นะกระเทาะส่วนนี้โดยที่ยังจับสไลด์เอาไว้อยู่ศอกครูจะวางบนเข่าแบบนี้ครูจะทำแบบนี้นะ ครูไม่ทำแบบนี้ เพราะครูจะละเมิดกฎที่ตัวเองหรือคนอื่นตั้งขึ้นมานะครับครูจะทำแบบนี้ แล้วเราจะกระเทาะตรงนี้ นะ เพราะอันอย่างเงี้ย มันไม่มีแรงกระแทกมันไม่พอ เราจะจับแบบนี้นะครับ แล้วกระเทาะ กระเทาะคือเคาะแทบแบบนี้ ไม่ใช่ส่งแบบนี้ ทำไมถึงต้องนั่งทำครูยืนทำก็ได้ถ้าเป็นครูเพราะมือคนแรงไม่เท่ากัน เพราะถ้านักเรียนจับตรงนี้ไม่ดีเวลากระเทาะปุ๊บปืนมันจะวิ่งมาตรงนี้แทน แบบนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ย
สะอื้น
คนที่ปืนติดนั่งลงเธอนั่งลง
สะอื้น
เธอมาด้วยเธอมาด้วยเธอนั่งลงแบบที่ครูนั่ง
มันหล่นสะอื้น
ให้ตรงนี้มันเป็นรูปนี้ไว้นะ ไม่ใช่จะทุบยังไงก็ได้นะดูเข่าตัวเองด้วยนะเธอจับ ตอนนี้ไม่มีปลอกเราจะแท็บมัน
เราอุ้งมือครับพี่ อุ้งมือเนี่ยเรา
ไอ้ตรงนี้
ใช้อุ้ง
ง่ามมือ
อุ้งมือ
แทงไปตรงที่เราจับอย่างนั้น
ฮะ บอกตัวเองก่อนว่าฉันจะไม่ทำปืนหลุดมือพูดก่อน
จะไม่ทำปืนหลุดมือ
ฉันจะไม่
โอเคแท็บครับ ประมาณนี้ประมาณนี้แท็บอีกแท็บอีก มันจะออกของเธอใกล้จะออกแล้วเธอต้องแท็บแรงกว่านั้นอีกนิดนึง อุ้งมืออุ้งมือ
ประมาณนั้น
ทิ้งน้ำหนักมา
เธอทำน้อยไปดิ มือของเธอออกแล้วก็เคลียร์ตามปกติ
ออกไหมบอยออกไหมนิ้วครับนิ้ว
ของเธอแถบเบาไป
อย่าเข้าเมื่อกี้นิ้วเข้า
แถบเบาไป
แรงส่งไม่มี
เนี่ยปากกระบอกเธอมันกำลังชี้มาทางนี้
ไม่เขียน
หันมาด้านนี้
ไปก้ำกึ่ง
เกือบออกแล้ว
คนที่เขายืนอยู่ฉันจะไม่ทำปืนหลุดว่า
ยัง แถบตรงเลย
ทิ้งไปเลย
เอาเคลียร์เขานี่เคลียร์ได้แล้ว
ทิ้ง
ยัง
มันไป
เกือบออกแล้วเคลียร์ใหม่เคลียร์ใหม่
ทิ้งมันไป
ดึงใหม่ที่คนนี้มันเริ่มหลุดแล้วดึงสไลด์ใหม่ดึงปกติดึงปกติ
ดึงสไลด์ปกติเลย อ่า
เห็นไหม ที่จริงมันออกตั้งนานแล้วเธอมองมันอยู่
กลัวมันเจ็บ
ตีไง ตีลูกยังไม่ร้องเลย
ให้มันหนัก
โอเคไหม นะครับนักเรียนทำแบบที่ครูทำ